จ้าตำข้าวปุ้นปูม้าสดนะคะ ปลาร้านัวๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า ใส่พริกลงไปนะคะ เผ็ดมากน้อยตามใจชอบเลย ขาดไม่ได้เลยผงนัว ใส่เยอะนัวเนอะ ใส่น้อยนัวน้อย กดหยุด กดหยุด เราจะตำขนมจีนใส่ปูม้าสดกันนะคะ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะนาว ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะ แต่พอไม่ชอบกินเปรี้ยวก็จะใส่หน่อยเดียวพอ เน้นเค็มๆนัวๆปลาร้า ใส่ลงไปเลย อุ้ย ใส่น้ำตาลเคี่ยวหน่อยนะคะ ตัดรสนิดนึง โบนจ้า อ่า ใส่ขนมจีน จีนนะคะ แล้วก็ปูม้า ตัดเล็บตัดนมเขาให้เรียบร้อยให้สะอาดนะคะ ลงไปเลย พริกเคล้า โอ้โห สีสันเป็นตาแซ่บ อืม ใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำข้าวปุ้นปูม้าสดน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้า ความเผ็ดไม่ต้องพูดถึงค่ะ ทั้งพริกแห้งพริกสด จ้วงลงไปเลย นี่ปูม้าสดๆ